เล่นคอมค่ะ โอ้ยบ้านข้างหน้าเราโคตรสวยอ่ะ เล่นไรเนี่ยเธอมือขาวมากเลยอ่ะ ซีดมากจ้า อุ๊ย หนุ่ม เธอดูหนุ่มสิ เขาจะมาเยี่ยมเราเหรอ ไม่ได้นะ อ้าวไม่ใช่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Mint อีกแล้วนะคะ อยู่ในเกม The Sims 4 นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างตัวละครนะคะ เล่น โอ้ย ทองหรือเปล่าเนี่ย ตัวเธอ วันนี้เราจะมาปรับแต่ง The Sims ของเรานะคะ ก็วันนี้ Mint จะมาฉายเดี่ยวนะ <laughs> โซโล่นะคะ โอเค เราจะมาสร้างตัวละครของ Mint กันเลยนะคะ เราจะเอาไม่เหมือนเราเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เหมือนเลยดีกว่านะ เพราะว่า เราจะแบบให้ในซิมสวยกว่าเราอะไรอย่างนี้ เราไปดูโครงหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยว Mint จะขอปรับเป็นหน้านี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าหน้านี้สวย งามมากค่ะ โอ้ การลงแบบโก่งมากค่ะ แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวสีตานะคะ ก็ เราเอาแบบนี้แล้วกัน เอาอันนี้เป็น สีชมพูออกขาวข้างล่างนะคะ โอเค ว้าว ขนตายังยาวอ่ะทุกคนน่ารักเวอร์ อันนี้ดีกว่า ดูแบบ อะไรดี มีความไร้ดั้งนะคะ ไร้ดั้งไร้จมูกนะคะ ว้าว สุดๆค่ะ สีนี้นะทุกคน สีปากนะคะ มินก็จะเอา ประมาณว่าให้มันแบบ จืดๆนิดหน่อยนะคะ เราลืมปรับหุ่นเว้ยแก เราก็แบบ แต่งแต่หน้าเรา <laughs> เรามาดู body กันก่อนนะคะ ประมาณไหนดี อันนี้ก็ได้ โอเคนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ body แล้วนะคะ ร่างกายของเรานะคะ ตอนนี้ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันที่ทรงผมนะคะ มากันเลย อันนี้มินก็ได้ลง mod เยอะแยะมากเลยนะคะ แต่ว่ามันจะแบบว่าเขาเรียกว่า bug นิดนึงนะคะ เช่นเปลี่ยนสีไม่ได้อะไรอย่างนี้ ทรงผมอย่างเท่นะทุกคน อันนี้ทรงผมเท่มากเวอร์ <laughs> นี่เป็นไงคะ น่ารักไหมเอ่ย ดวลกัน เราจะมาดูกันว่าทรงผมไหนเข้ากับชุด เอ้ย เข้ากับตัวนี้นะคะ นี่ก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ เช่นเปลี่ยนสีผมไม่ได้นะคะ เอาอันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ดีกว่า แล้วก็ไปใส่ชุดกันก่อน นี่ทุกคนจะประมาณนี้เลยนะคะ เราลองเปลี่ยนกางเกงดูไหม เผื่อว่าอะไรจะเข้า เฮ้ย ตัวนี้โคตรได้อะ โคตรฟินอะ โคตรฟิน นี่ เอาตัวนี้แล้วกันนะคะทุกคน รองเท้านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น รองเท้าผ้าใบนะคะ ผ้าใบที่เราโหลดมาก็จะมีแค่อันนี้อันเดียวนะคะ เราก็จะใส่อันนี้ <laughs> นะทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนทรงผมกันก่อน เฮ้ย ทรงผมสั้นน่ารักอ่ะ ทุกคนอันนี้มันก็น่ารักนะ จริงๆ มันก็ดูแบบ ฟีลลิ่งดีอะ แบบสไตล์แบบแนวๆดี อะไรอย่างงี้ งั้นเราขอเอาทรงผมนี้แล้วกันนะคะ ใส่ไปจะเห็นไหมเนี่ย เธอใส่ไปมันจะเห็นไหม ถามก่อน การแต่งตัวประมาณ 38 ชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย งั้นเราไม่ต้องใส่อะไรมากแล้ว เราก็ใส่เครื่องประดับ ไปนะคะ เช่นนาฬิกานะจ๊ะ นาฬิกาเป็นสีขาวดีกว่า นาฬิกานะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวงอันนี้นะคะ แบบดูแบบ โคตรเฟี้ยวอะ โอเคค่ะ โอเคก็ชุดลำลองก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปดูชุดทางการกันเลยนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้เลือกชุดอะไรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันก่อน ดูความเป็นตาของนางนะคะ ตารอยเวอร์ อันนี้แหละทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเป็น ที่ทาตานะคะ เอ้ย ที่ทาแก้มนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวทาแก้มก็ อันนี้เราจะแต่งเป็นชุด เขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดทางการนะคะ แล้วก็จะไปมีความแบบไปงานอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแต่งแบบนี้ก่อน โอเค ต่อมาก็จะเป็นลิปสติกนะคะ เราก็จะใช้เป็นลิปแบบ จืบปงจืบปากอะไรอย่างนี้ ดีงามพระรามแปดมากค่ะ นี่ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทรงผม ทรงผมนะคะ โอ้ ทรงผมนี้น่ารักอะแต่ โอ้ย เปลี่ยนสีไม่ได้ เสียใจ นี่เรียบร้อยมากเลยค่ะ มา เดี๋ยวเราจะลองดูชุดก่อนนะคะ ว้าว <laughs> มีความแบบหมุนตัวได้เลยจ้า อย่างเลิศ เราจะแบบ โอ้โห เธอมันคือคนละคนเว้ย เธอดู แบบว่า <laughs> อันนี้ก็ ชุด ทางการแบบ สุดยอดเวอร์วังอลังการมากค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ชุดออกกำลังกายนะคะ ก็จะเอาแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ Mint จะเอากางเกงตัวนี้แล้วก็เสื้อตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรองเท้า ไอ้นี้แล้วกัน เพราะว่า Mint เปลี่ยนจากตรงนี้เป็นอันนี้แล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นทรงผมนะคะ ทรงผมที่ Mint จะใช้ก็จะเป็น ทรงผม นี่เธอจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ สีปากไปก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องประดงประดับนะคะ ก็จะใช้เป็นต่างหูนี้แหละ แต่เป็นสีขาวนะคะ เฮ้ย เอานี้ดีกว่า เอาแบบแนวๆเลยเนาะ เอ้ย มันไม่มีอ่ะ ทำไมอ่ะ ก็ ชุดก็จะประมาณนี้นะคะ เหมือนไม่ได้ออกกำลังกายนะเธอ มันคืออะไร มันคือแบบ อะไรวะเนี่ย ไปเลยค่ะ ชุดนอน ว้าว ชุดนอนนางโคตรเลิศอะ เลิศเวอร์ เอาแบบนี้แหละ แล้วก็ Mint จะใส่เป็น ตัว ไหนให้นางดี นี่ Mint ชอบสีแดงนะคะ ก็จะใส่เป็นสีแดงไป สีดำแดง โอเค ทรงผม เปลี่ยนทรงผมก่อนนะคะ ก่อนนอนเราก็ต้องมีปากนิดนึงอะทุกคนแบบลิปอะไรอย่างงี้ <laughs> ให้มันดูแบบ หน้าเราจะได้ไม่สดตลอดกาลอะไรอย่างงี้ ส่วนทรงผมนะคะ Mint ก็จะเอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นงานปาร์ตี้นะคะ โอ้โห ชุดนางโคตรเลิศ เลิศเวอร์ ทุกคนนางเลิศเวอร์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ เสื้อผ้ากันเลยนะคะ นี่ บิชนานูซะเลอ <laughs> ต้มหูอันนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เราจะเปลี่ยนทรงผมเป็น ทรงผม รู้สึกว่าเราต้องทาปากให้นางก่อนนะคะ เอาแบบเข้มๆเลย เพราะว่าชุดนี้มันเป็นแบบชุดปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ อายไลเนอร์นะคะ จัดไปค่ะ จัดไปค่ะ แล้วก็ทาตานะคะ จัดไปอีกรอบนะคะ นี่ อันนี้ก็คือ ชุด นี้นะคะ เป็นชุดแบบ ปาร์ตี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ใส่นี่ก่อน ไม่ต้องใส่นาฬิกาใส่อันนี้แทนนะคะ ใส่ไข่มุกแทน โอเค ไปที่ชุดว่ายน้ำกันเลย ชุดว่ายน้ำ เราใส่หมวกทำไมเนี่ย What แล้วก็จะเอาทรงผมประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทาปาก แล้วก็เราจะมาดูเสื้อผ้ากันนะคะ น้ำก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีก่อน เลิศค่ะ
Wow.
ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุด เขาเรียกว่าอะไรนะ ชุด ที่หน้าร้อนนะคะ ชุดหน้าร้อน แล้วก็จะประมาณว่าเรียบร้อยนิดนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นรองเท้า นี้แหละ แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ อ่ะ และอันนี้นะคะ เป็นชุดหน้าหนาวนะจ๊ะ หน้าหนาวเราจะใส่เป็น รองเท้าสีนี้ แล้วก็เป็นสีดำนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะไม่ก็ชุดนี้เลยค่ะ <laughs> นี่ชุดนี้ ไหนๆเราก็โหลดมาแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ให้มันคุ้มๆนะคะ คุ้มไปเลย แล้วก็ใส่ถุงน่องดีไหม นาฬิกา โอเค ถุงน่อง นี่ มันจะได้แบบดูแบบมีอะไรนะคะ เสื้อผ้าก็ประมาณนี้แหละเนาะ โอเค นี่ก็คือชุด ลำลองนะคะ และนี่ก็คือ ชุดไปงานนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ชุดออกกำลังกาย ชุดนอน ชุดงานเลี้ยงนะคะ แล้วก็ ชุดว่ายน้ำ แล้วก็ชุด เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าร้อนนะคะ แล้วก็ชุดหน้าหนาวนะคะ <laughs> หน้าหนาวคนรุด เดี๋ยวเราจะมาดูอุปนิสัยของเรากันเลยนะคะ ปณิธานนะคะ ปณิธานก็จะเป็นผู้ที่แบบ ชอบการแสดงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจ แล้วก็ รักเสียงเพลงนะคะ จะมีอยู่นิดนึงก็จะคือซุ่มซ่ามนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่แบบซุ่มซ่ามอะไรอย่างนี้ โอเค ชื่อนะคะ ก็จะเป็นชื่อ Mint เลยจ้า เอา Mint เอาแบบนี้ก็ได้ Mint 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 แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ
Skina Store.
เอาแบบนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเดินนะคะ ก็จะเป็นชิวๆนะคะ สายบันเทิงอะไรอย่างงี้ ชิวๆ ก็ไม่มีพี่น้องนะคะ เราก็จะเป็นตัวคนเดียวที่ไปเริ่มอยู่คนเดียวกันเลยนะคะ ดูหน้านางสิโคตรสวยเลยอ่ะ ดูดิ หันมาอีกที หน้าเหวอเลยทีเดียว ตึง ถ่ายรูปก่อนนะคะ สวยๆค่ะ นางต้องเลิศไว้ก่อน นี่ เชิงๆนะ <laughs> อยู่เมืองนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็มินก็ขอจะสร้างตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน นี่นี่นี่ บ้านของเรานะคะ ที่เราคิดไว้นะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ แล้วก็ จะ มิ้นจะขอไม่ใช้สูตรโกงแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะได้แบบ เล่นได้นานขึ้นแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะ มาแล้วค่ะ ก็จะเป็นเพเตอร์แปรหรือเปล่า พื้นที่คืออะไร พื้นที่นี้คืออะไร ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสร้างกันเลย อ่ะ เฮ้ย พื้นที่กว้างอยู่นะเว้ย แบบมันดูแบบอันนี้ดี มันจะเอาหน้าเช้านะคะ ตอนเช้า โอเค ก็อันดับแรกเราจะสร้างเป็นห้องที่เราจะใช้เป็น ห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ เฮ้ย ห้องไหนดี ห้องนอนดีกว่าไหม แล้วก็เราจะสร้างตัวนี้ต่อนะคะ ลืมลงตรงนี้นะคะ โอเค เราจะมาทุบก่อน โอเคนะคะ ห้องก็จะ เราจะแยกห้องอันนี้ เราจะทำเป็นห้องครัวอยู่ตรงนี้นะคะ ไป เราจะทำเป็นห้องครัวก่อน แยกห้องครัวนะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอน ห้องน้ำก็จะประมาณตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ เราต้องติดประตูนะคะ เอาหรูๆไปเลยค่ะ แค่50 บาทเองทุกคน มันดีงามมาก นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะใส่ประตูนี้ไป นี่ก็จะเป็นห้องกินข้าว เฮ้ย ห้องทำกับข้าว ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำหลังคาก่อน <laughs> ลืมหลังคาได้อย่างไร เธอจะเราลืมหลังคา มีความแบบสร้างหลังคาไม่เป็น my god ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเหลือเงิน 12,000 นะคะ สีน้ำตาลก็ได้นะคะ โอเคค่ะ มีความแบบนี้บ้านหรือ <laughs> โอเค สวยอยู่นะทุกคน อันนี้ก็สวยป่ะ เดี๋ยวเราลองดูใหม่ดิ มันสวยขึ้นว่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งหน้า เอ้ย ข้างหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ห้องครัวกันเลยนะคะ ห้องครัวก็ต้องมีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นมันก็ขอแบบ เอาแบบสุดๆไปเลยแล้วกันนะ 200 พอ <laughs> สุดๆแล้วจริงๆ ตังมีแค่นี้ โต๊ะนะ teacher teacher สวัสดีค่ะ teacher จะประมาณว่าเป็นสีม่วง แล้วก็อันนี้ ซิงค์ล้างจานนะคะ อ่างนะคะ อ่างก็จะแบบ ประมาณนี้ อย่าลืมที่สำคัญนะคะ ก็คือถังขยะค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเตานะคะ เราเอาแบบ1,000ไปเลยดีกว่าไหม จะได้ดีๆอะไรเงี้ยไม่ดีหรอกเพราะว่าเดี๋ยวตังค์ไม่พอนะจ๊ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมที่สำคัญโต๊ะกินข้าวนะคะทุกคน เราจะต้องทำโต๊ะก่อน โต๊ะรับประทานเอ้ยโต๊ะรับประทานอาหารนะคะทุกคน ยังดีกว่ายังดีกว่ามันไม่ต้องการดีกว่า ติดไฟให้เขาก่อนนะคะแป๊บนึง Mint จะใช้ไฟนี้นะเพราะว่า Mint เห็นว่ามันสว่างดีนะคะ ก็เลยจะใช้ไฟตรงนี้นะ สว่างเวอร์ทุกคนเป็นไง ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะ โอเคห้องนอน อันนี้ดีกว่านะคะ นี่ แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะเป็นสีแดงนะคะ เลิศค่ะ นี่เลยจ้า60 บาท นาฬิกาเอ้ย นาฬิกาเข็มนาฬิกาตู้อ่านหนังสือนะคะ เราต้องมีความซื้อชั้นหนังสือมาอ่านได้นะคะ นี่ความสนุกค่ะเอาไปเลย เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราลืมอย่างหนึ่งก็คือ ลืมทา แล้วก็ลืมติด แนะนำให้เป็นสีนี้ดีกว่า สีม่วงสีม่วง แหมสวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกเขียวๆนะคะสีเขียวๆสดใสดีว่ะ ชอบสีชมพูดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ Mint ขอเป็นสีฟ้าแล้วกันนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสีนี้ อุ๊ยแพงเกินไม่เอา แบบนี้กำลัง perfect นะคะต่อมานะคะก็จะเป็น Mint ขอซื้อคอมไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเราต้องการใช้คอมพิวเตอร์นะคะเผื่อว่าเราต้อง ทำอะไรอย่างนี้300วะอุ้ยอย่าพึ่งแล้วกัน เราต้องไปห้องน้ำก่อน <laughs> ใช้อย่างประหยัดเวอร์ ใช้นางโทซิกิแบบนี้หรือเปล่าโอ้ย โทคิ นี่นะคะแล้วก็เราก็จะใช้เป็น อันนี้อาบน้ำ <laughs> อย่างผ่อนคลายนะเธอจ๋า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะส่วนอันนี้เราก็จะใช้เป็นธรรมดา ไปเลยแล้วก็กระจกนะคะกระจกก็จะเป็น อันนี้นะคะ นี่นี่นี่ นี่ สวยค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ที่นั่งข้างนอกนะคะ ก็เราก็จะเป็น เอ้ย โซฟานะคะ โซฟาแบบเลิศไปเลย หรูๆค่ะ หรูๆ หรูๆไม่ได้นะคะ ถ้าตังค์ไม่พอนี่คือแบบแป๊บ ไปหาอะไรกินแป๊บอะไรอย่างงี้ โต๊ะนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ หรือว่าเราจะหันมาแบบนี้ดี เอาแบบนี้แหละ เพราะว่ามันจะได้กว้างนะคะ มีความแบบไกลเวอร์ อันนี้นะคะ <laughs> เป็นโทรทัศน์แบบ professional มากค่ะ ลืมโต๊ะคอมนะคะ จะเป็นโต๊ะคอม มันก็จะใช้เป็น ที่สร้างรายได้ของเรานะคะ ทำงาน ลืมติดกระจกเธอ นี่ เอาไปเลย นี่เลยสบายไปเลยนะคะ แล้วก็ที่วาดรูปนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตรง หน้าต่างกันนะคะ 30หรอ 30 เอาแบบไหนไปดีอะ นี่ดีกว่า นี่ห้องน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เธอนี่คืออะไรอ่ะ เราอยากใช้อ่ะ เราจะมาไว้ตรงนี้แล้วกัน หน้าบ้าน <laughs> แค่นี้แหละนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็จะตกแต่งข้างนอกนะคะ ข้างนอกเราจะใช้เป็น อะไรดี เฮ้ย อันนี้ สามารถปลูกได้ใช่ไหม เอาไว้ในนี้ดีกว่า ทานตะวันนะคะ โอเคค่ะ หน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เป็นบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านมาหาเราด้วยนะ ดูสิ ว้าว เธอชื่ออะไรหรอ เราชื่อ Mint นะ <laughs> เฮ้ย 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 ใครมาทำอะไรบ้านเรา มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปแนะนำก่อนนะคะ แนะนำอย่างเป็นมิตรนะคะ โอเค ไปเริ่มเลย Mint เป็นทางการลูก สวัสดีค่ะ ชื่อ Mint ค่ะ คุณชื่ออะไรเหรอคะ
So.
เขาชื่อบอมเหรอ
Get a Venus.
ป๊อปบ๊อบบ๊อบหรือเปล่า
Aroga Avenor. Give it to
อ่านผิดขอโทษนะ
me.
อันนี้ชื่อแอลิซานะคะแพนเค้กโอ้เขาไม่ได้คุยกับเรา
Tanoba, Deror,
เดี๋ยวเราคุยกับเขาก่อน
Lasarek, Kasu, I mean,
สวัสดีค่ะ Mint ชื่อ Mint นะคะ
Close it, close it,
เป็นคนที่ชอบแบบว่า กัดดอก
Blah, Darza.
กุหลาบนะคะทุกคน ตลกมากเลยค่ะ Mint
Oh, Shapey Bully.
เขาหนีเราไปเลย สวัสดีค่ะ เข้าบ้านก่อนนะคะ ประตูลืมปิด ประตูลืมปิด เรามาทำอะไรกันต่อนะคะ เล่นคอมค่ะ อุ๊ยบ้านข้างหน้าเราโคตรสวยอ่ะ เล่นอะไรเนี่ยเธอมือขาวมากเลยอ่ะ ซีดมากจ้า อุ๊ย หนุ่ม เธอดูหนุ่มสิ เขาจะมาเยี่ยมเราเหรอ ไม่ได้นะ อ้าวไม่ใช่ เดี๋ยวจบไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้นจะมาเล่นบ่อยๆแล้วกันนะคะ เราจะได้ไม่เบื่อกันนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะถ้าชอบนะคะ ก็สำหรับคำลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย